เหลือนะคะ สังคมและตนเอง ช่วยเหลือเพื่อน ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก คนพิการหูหนวกตาบอด คนเจ็บป่วยนะ ฟอกไต หัวใจนะ โรคมะเร็ง ให้คีโมอยู่นะ อัมพฤกษ์ อัมพาต โรคเบาหวาน บ่ฮู้สิน็อกมื้อใดนะคะ มื้อนี้ล่ะค่ะ มาเปิดโอกาสให้ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ พาพ่อพาแม่พาญาติพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกในชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์มื้อนี้ เป็นสมาชิกมื้อนี้เนาะค่ะ แล้วกะร่วมกันทำบุญในกลุ่มนี่แหละค่ะ รายละ 100 บาท เดือนที่ 4 ค่อยเริ่มทำบุญ ซอยเหลือเพื่อนในกลุ่มค่ะ มีคุณประโยชน์นำกันเนาะค่ะเนาะ ซอยเหลือกัน ข้อยซอยเจ้า เจ้าซอยข้อย เพิ่นบอกว่ารับทุกสภาพ